บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคครั้งนี้ ขอพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับโลกที่สวยงาม และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เรื่องราวของหอยทาก ผ่านชีวิตและการทำงาน พร้อมทั้งตัวตนของนักวิจัยไทยท่านนี้ ที่รู้จักกันดีในนามดรหอยแห่งประเทศไทย ศึกษาวิจัยเรื่องหอยทากกว่า สี่สิบ ปี เคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมหอยโลกถึง สอง สมัย โดยท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาการศึกษาชีววิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ปริญญาโท สาขาสัตววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาเอก สาขา Zoology เกียวโต University เกียวโต ประเทศญี่ปุ่น และประกาศนียบัตร Conservation on Biological Diversity University of Illinois at Chicago Chicago สหรัฐอเมริกา มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารวิจัยระดับนานาชาติจำนวน สองร้อยเจ็ด เรื่อง และปัจจุบันยังคงศึกษาค้นคว้าเรื่องหอยทากไทย ร่วมกับทีมนักวิจัยไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะปัจจุบันท่านยังคงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศความหลากหลายทางชีวภาพ และคณะกรรมการการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพแห่งชาติ หรือกอช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากความตื่นตาตื่นใจได้รู้จักทักทายกับหอยทากในวัยเยาว์ก้าวสู่การเป็นนักวิจัยระดับโลก และล่าสุดงานวิจัยของท่านเป็นพื้นฐานในการนำไปสู่เครื่องสำอางของไทยมาตรฐานระดับโลก เราจะไปรับฟังเรื่องราวชีวิต รับแรงบันดาลใจ และ Amazing ไปกับโลกของหอยทากไทย กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค นักวิจัยแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้นำหอยทากไทยสู่ระดับโลก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหา และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ บอกได้เลยว่าห้องนี้เต็มไปด้วยน้องหอยทากค่ะน้องหอยทากนี้คือมีประโยชน์กับเรามากมายมหาศาลเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับ เขาก็เป็นชีวิตเหมือนอย่างเราเนี่ย แต่ชีวิตที่มาเป็นส่วนประกอบที่ทำให้โลกนี้มี
อืม
ความมีสีสันสดสดสวยมากมายนะครับ
นี่เห็นบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์หอยทาก แต่ทำไมมีกิ้งกือด้วย มีไส้เดือน มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคะอาจารย์คะ
พอทำวิจัยไปเรื่อยๆ เราก็พบว่าหอยทากมันไม่ได้อยู่ด้วยตัวของมันเองอย่างเดียว
ค่ะ
พึ่งพาอาศัยเหมือนมนุษย์เรานี่แหละ นะแล้วกิ้งกือไส้เดือนนี่ถือว่าเป็นฐานของชีวิตหอยทากไปอยู่บนต้นไม้
อ๋อ
ต้นไม้เจริญได้กิ้งกือไส้เดือนทั้งนั้น ตอนนี้เอามาไว้ในห้องเดียวก่อน ยังไม่มีห้องขยายไปนะ
อืมค่ะ แต่ที่โดดเด่นมากๆค่ะคุณผู้ชมนี่เลยตู้นี้แล้วก็ข้างหลังนี้ด้วยนะคะสองตู้นี้นี่คือยังไงคะ
ก็พอเริ่มความคิดที่จะทำพิพิธภัณฑ์หอยทากแห่งเดียวเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็มองว่าตรงไหนจะเป็นไฮไลท์บ้างนะครับ
อืม
ไฮไลท์ตรงตู้กลางเนี่ยเป็นตู้ที่เริ่มทำอันแรก เราก็คิดถึงเรื่องหอยทากที่โดดเด่น
ค่ะ
และมีมูลค่านะทางด้านความงามทางด้านจิตใจคือหอยต้นไม้
ค่ะ
เขาอยู่บนต้นไม้ตลอดชีวิตนะ
อ๋อ
สีเขียวเราก็เรียกสีเขียวมรกตนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะหอยนกขมิ้นมั่งนะ
ค่ะ
แล้วก็หอยลายตอง นะครับหอยนกตัวเล็กๆเนี่ยเรียกหอยนกแต่อยู่บนต้นไม้ต้นไม้อย่างเดียวแล้วเป็นอาหารของนกนะเอามูลมาจากนกเงือกเนี่ยนกเงือกนี่ขบ
อ๋อ ค่ะ
เปลือกหอยเนี่ยเป็นแผ่นเลยครับ
ถ้าใครอยากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้องหอยทากในประเทศไทย ต้องมาที่นี่เลยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มาที่นี่เลย ครับครับมาที่นี่เลยครับมีครบสมบูรณ์เลยครับครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เรื่องของหอยทากในประเทศไทยมีจำนวนเยอะแค่ไหน หรือว่ามีสายพันธุ์เยอะมากมายยังไงค่ะ
ก็ขนาดนี้เนี่ยถ้ายืนยันแล้วเนี่ยก็ประมาณหกร้อยสี่สิบกว่าสปีชีส์นะว่าไงหรือสี่สิบกว่าชนิดเนี่ยซึ่งเรา
อืม
ค้นพบใหม่เนี่ยว่าเป็นชนิดใหม่ของโลกเนี่ยมันสองร้อยกว่าเข้าไปแล้ว
ก็ยังคงสืบเสาะยังคงวิจัยยังทรงยังคงค้นหาน้องหอยทากสายพันธุ์ใหม่ๆค่ะ
ออกไปเรื่อยๆนะ นะ ครับครับเพราะมันมีความหลากหลายเนี่ยตามชื่อของมันเลยความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยสีสันสวยงามหรือสีหรือ มีเปลือกไม่มีเปลือกก็ยังมีโอ้โหมันมองเห็นและเป็นโมเดลในการเรียนรู้ของนักเรียนได้เลยนะฮะ
บอกได้เลยว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะได้ความรู้เรื่องของน้องหอยทากแบบจัดเต็มมากๆ เพราะว่าท่านอาจารย์สมศักดิ์ของเรานะคะ เป็นถึงนายกสมาคมหอยโลกด้วย จุดเริ่มต้นที่อาจารย์มาศึกษาเรื่องน้องหอยเนี่ยค่ะ เรื่องหอยทากในประเทศไทย มันเริ่มมายังไงคะในชีวิตการทำงานของอาจารย์เลยค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่มันมาตั้งแต่เด็กๆอะนะเรื่องเราชอบธรรมชาตินะธรรมชาติทรัพย์ในดินสินในน้ำแต่ก่อนเห็นอะไรดีป่าเปิดอุดมสมบูรณ์แล้วพอขึ้นไปดูในป่าตามต้นไม้เนี่ยเราก็เห็นหอยเอ๊ะหอยมันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ไง
อืม ค่ะ อ๋อนั่นสิคะมันต้องอยู่ที่พื้น
ใช่ไหมปกติปกติเราก็บอกว่าหอยนี่มันถ้าพูดถึงหอยมันต้องอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ตอนนั้นนี่คือจุดเอ๊ะนี่คือตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะ
อยู่ประถมแหละผมว่านะประถมเป็นเด็กๆอยู่อยู่กับคุณพ่อเนี่ยไป
โอ้โห เขาเรียกว่ามีมีมีเซนส์หรือว่ามี
เออ
สัญชาตญาณของการเป็นนักวิทยาศาสตร์
ก็ก็อาจจะ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งหรือว่าแต่ว่าเห็นแล้วมันมันแปลกเอ๊ะทีนี้หอยทำไมหอยขมอยู่ในน้ำเงี้ยอันนี้มันอยู่ข้างบนและที่สำคัญคือมันขึ้นไปอยู่แล้วมันหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดฟืดฟาด
สังเกตอ่า อื ม
มามีมีรูหายใจแต่ว่าหอยขมอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะ
ตื่นตาตื่นใจเลยตอนนั้น
ตื่นตาตื่นใจเอ๊ะมันเกิดได้ยังไงอะไรประมาณนี้เราก็สนใจแล้วมันก็เป็นเด็กๆมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
พอโตขึ้นมาเรียน มหาวิทยาลัยเราก็ยังตามเรื่องของ ชีววิทยาเราก็มาเรียนทางด้านนี้ไงแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังสุดท้ายก็มาลงตรงนี้นะฮะพอเรียนไปแล้วมันมันมันเหมือนกับมันมีมนต์เสน่ห์ให้เราต้องกลับมา
อ่า
เหมือนกับว่าเราคงจะต้องมีอะไรที่สัมพันธ์กันใน
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ค้นพบนี่คือเพื่อคนไทยทั้งประเทศเรียกได้ว่าทั้งโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ ใช่ใช่ก็บอกว่าชีวิตของเรามีหอยนำ
แต่หอยนำคือนำพาไปสู่
นำพา
สิ่งที่ดีๆนะคะ บอกได้เลยว่าจะส่งเสริมทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็สังคม
ครับ ครับมันมันมาตั้งแต่เรื่องฐานของความรู้ก่อน
มากมายเลย ค่ะ
คือรู้ให้จริงว่ามีอะไรบ้างมีเท่าไหร่แล้วรู้แล้วมันนอกจากมีอะไรบ้างแล้ว รู้ว่าอะไรแล้วรู้ว่าทำไมอย่างไรเนี่ยแล้วหอยมันเกิดอะไรขึ้นนะมันมีพฤติกรรมยังไงทำอะไรยังไงเนี่ยนะ อันนั้นคือความรู้แล้วสุดท้ายเนี่ยความรู้เนี่ยมันก็นำไปสู่การประยุกต์ก็ผมอยากจะพูดถึงว่า เอาเรื่องของ พอเรารู้จักเขาเนี่ยเขามีชีวิตเหมือนเราหอยหนึ่งตัวมีชีวิตมีค่าชีวิตเท่ากับเรานะจริงแล้วหัวใจเต้นตุ๊บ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 เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
พอรู้มีความรู้แล้วเราอยากจะเอาเริ่มต้นด้วยการอนุรักษ์ก่อน นะต้องอนุรักษ์ว่าเออเขาทำไมเขาจะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปนะแล้วเขาทำอะไรหลังจากนั้นเรารู้วงชีวิตของเขาเนี่ยเออ นี่เขามีเมือกเป็นทางเลยนะทำอะไรได้ไหม
อืม ค่ะ
ตอนไปเรียนปริญญาเอก ปรากฏว่าไปอ่านไปอ่านหนังสือของคลีโอพัตราไปทำหอยทากนะปริญญาเอกก็ไปทำหอยทาก นะครับ
อืม
คลีโอพัตราใช้เมือกหอยทากนี่รู้ตั้งแต่นานแล้ว
อ๋อ
เมือกหอยทาก สกินแคร์
ความงามเบื้องหลังความงามนี่เองความลับ
ความงาม อ่านแล้วก็เฉยๆแต่ก็รู้มีความรู้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหกคุณพุทธเกิดยัง
โอ้เกิดแล้วค่ะเกิดมานิดนึงแล้ว <laughs> นะคะ ก็คือว่าอาจารย์ได้ศึกษาเรื่องของหอยทากเนี่ยคือตอนตั้งแต่มาเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรียน
ด้านชีววิทยาคือแบบ
ใช่ด้านชีววิทยาแล้วคนสนใจมีมีวิชาหนึ่งเรียกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
เลยเจาะลึก
กุ้งกั้งปูหอย
เจาะลึกเรื่องนี้เลย
แต่พอลงไปก็แล้วเราก็โดยเฉพาะพอไปเห็นหอยทากอย่างที่เห็นเด็กๆเออแล้วยิ่งพอออกพื้นที่ไปเรื่อยๆนะหอยทากเนี่ยมันมีโอ้โหมหาศาล เยอะมาก
แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้หกร้อยสี่สิบกว่าสายพันธุ์ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะคะมันสั่งสมมายาวนานมากๆเลยนะคะ
แล้ว อืม ยาวนานมากๆพอผมเริ่ม คือพอเริ่มตั้งชีวิตกันจริงๆเนี่ยจบปริญญาเอกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหามาเต็มเลย ถ้าไม่มีลูกศิษย์ลูกหาผมค้นไม่ได้หรอกหกร้อยสี่สิบต้องมีทีมออกไป
ค่ะ
แล้วลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาก็มีมันก็ inspire นะคือมีความเรียกว่าแรงบันดาลใจทุกคนเลยเข้ามา ก็ชอบเหมือนกับผมเนี่ย
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค้นพบชนิดใหม่
อืม
อะไรกันต่างๆที่ไม่เคยฝรั่งฝรั่งที่เคยศึกษาก่อนไม่เคยเจอนะเราก็เจอกัน
ค่ะ
นั่นก็ทีมงานเข้มแข็งนะครับทรัพยากรเราดี นะครับยังต่อฝรั่งมาค้นกันหลายรอบหลายรอบหลายรอบก็ยังเหลืออะไรให้เหลือเยอะนะเพราะฝรั่งเขาก็มาแค่เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
sampling มาสุ่มตัวอย่าง
แต่เราอยู่ที่นี่เราสามารถลงลึกได้
เราอยู่ที่นี่ เราลงลึก
ไปใช้เวลาอยู่ในป่านานๆไปหา
ใช้เวลาว่าเราจะรู้ว่าเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องคือว่า
ค่ะ ค่ะ
หอยทากเนี่ยถ้าจะเก็บกันจริงเนี่ยพวกนี้หากินกลางคืน
อ๋อ
ต้องส่องไฟ
ค่ะ
อันนี้น่าตื่นเต้น
อ๋อ
พอส่องไฟแล้วเนี่ย
มันจะเห็น
เห็นหอยทากแล้วก็เห็นผู้ล่าหอยทากด้วย
โอ้
น่าตื่นเต้นคือเราอาจจะเห็นเพราะว่ามันจะมีงูบางสายพันธุ์เขาเรียกงูกินทาก
ค่ะ แสดงว่าการเป็นนักวิจัยของอาจารย์ไม่ใช่เพียงแค่การค้นพบสายพันธุ์ แต่คือดูโดยองค์รวมทั้งหม้ดเลยนะคะ
โอ งานวิจัยเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องมีเราทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะฮะเราทำคนเดียวก็เพ้อฝันไป ผมมีลูกศิษย์อยู่ประมาณเกือบยี่สิบคนนะในช่วงนั้นนะนั่นก็คือเพราะความเก่งของลูกศิษย์ผมด้วยนะครับ
พูดถึงว่าในโลกใบนี้เลยนะคะว่าหอยทากเนี่ยคือมีอยู่หลายประเทศอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับครับ ครับ
แล้วหอยทากในต่างประเทศกับหอยทากประเทศไทยเรามีความแตกต่างกันยังไงคะ
หอยที่อยู่ในเขตร้อนเนี่ยก็จะมีลักษณะ ทรงเปลือกลักษณะต่างๆใกล้เคียงกันอยู่ในวงที่ใกล้เคียงกันเหมือนกัน เป็นสภาพภูมิอากาศถ้าขึ้นไปเขตหนาวหน่อยอย่างญี่ปุ่น กับประเทศเขตร้อนอย่างไทยอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ย
ค่ะ
พอเริ่มเขตอบอุ่นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งอีกอีกฟอร์มหนึ่งคล้ายๆคือหอยทากเหมือนกัน แต่ว่ามีพฤติกรรมคือเขาจะอยู่ตามถิ่นที่อยู่อาศัยคือหอยทากอยู่ตามต้นไม้หรือพื้น
ค่ะ
หรือเขาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขาในมันเห็นชัดเลยว่าภูมิอากาศเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาหรือการวิวัฒนาการของพวกหอยทากเนี่ย
หอยทากเป็นตัวชี้วัดเรื่องของสิ่งแวดล้อมในด้านไหนบ้างคะ
ในระบบนิเวศเนี่ยนะครับหอยทากเนี่ยก็ถูกบริโภคโดยสัตว์อื่นที่อยู่สูงขึ้นมา
อ่าค่ะ
นกหลายสายพันธุ์เลย
ค่ะ นี่คืออาหารเลยโอชะ
มา คืออาหารโอชะหอยทากเนี่ยอาหารโอชะแต่หอยทากบางพันธุ์เนี่ยเขาก็ไปกินใบไม้ดอกไม้
ค่ะ
ไปช่วยผสมเกสรด้วยนะไม่มีใครเชื่อเลยว่า
อืม อ๋อสำคัญ
หอยทากเนี่ยเป็น pollinator นะ นั่นอยู่ในบันทึกเลยว่ามีหอยทากบางตัวไปกินใบไม้ดอกไม้แล้วเดินไปตรงนั้นตรงนี้ไปทำให้เกิดการผสมได้นะใครจะนึกว่าผึ้งอย่างเดียว
อืม ค่ะ อ๋อ
หรือว่าค้างคาวอย่างเดียวแล้วก็ การบริโภคอะไรบางอย่างเนี่ยก็ทำให้ หอยทากเนี่ยมีการสร้างสร้างแคลเซียมมันคือว่า คือเอาพวกคาร์บอเนตอ่ะเข้าไปอยู่ในเปลือกนี่ก็เหมือนกับดูดซับคาร์บอนไหม
ค่ะ อ๋อดูดซับคาร์บอน
ส่วนหนึ่งเลยไหม กิน พวกไอ้คาร์บอเนต มาสร้างเป็นเปลือกอ่ะเนี่ย
อ่า
ยังไม่มีการคำนวณนะว่ามัน
โอ้โห
convert ไปเท่าไหร่
อ่ะ สามข้อละเออมีข้ออื่นอีกไหมคะ
อ่า ข้ออื่นก็ ก็ถ้าคนบริโภค นะบางคนก็กลายเป็นอาหารของมนุษย์ด้วย
อ่าของมนุษย์ด้วยอ่า
นะของมนุษย์ด้วยแล้วสุดท้ายมาถึงมันไป advance กว่านั้นจะไปกินเขาทำไมนะ
อ่า
มาทำเกี่ยวกับเรื่องความงามคนก็ค้นพบความงามมาต้องหลายร้อยปีแล้ว
โอ้
การ
ความงาม
เออเกี่ยวกับเรื่อง
และนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันว่านี่คือข้อที่ห้าเลยที่ว่าโดดเด่นมากๆ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เรื่องของความงามที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ที่ว่าแม้แต่คลีโอพัตราย้อนไปในอดีตก็ยังใช้เมือกหอยทาก
อืม ใช่ ยังใช้เมือกหอยทาก
ในการดูแลความงามของผิวพรรณ
ครับ ครับ
แบบนี้ต้องมาเจาะลึกแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องของหอยทากเรื่องของเมือกนี่แหละค่ะมีความสำคัญยังไงนะคะ
อืม ครับครับ
ประสิทธิภาพของเขานี่คือยังไงอะคะ
ถ้าเราเห็นหอยทากเนี่ยมาอยู่บนบกสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เป็นสัตว์บกสมบูรณ์แบบหายใจมีจมูกแต่ว่าสิ่งสำคัญคือพวกที่มาอยู่บนบกเนี่ยต้องทำร่างกายไม่ให้น้ำระเหยออกไปจากร่างกายไม่งั้นตาย
อ่าอันนี้คือกลไก
กลไก
ร่างกายค่ะ
แล้วก็ผิวหนังต้องทำยังไงมีกระบวนการที่นะเพราะว่าต้องเดินไปเรื่อยๆ
อื
นะเชื้อโรคเต็มไปหมดเชื้อโรคอยู่บนอากาศตกลงมาหรืออยู่บนพื้นดินอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
ใช่ไหมแต่เราเคยเห็นหอยทากเป็นแผลผุพองบนร่างกายไหมมีไม่มี
น้องจะใสมาก
มุดไป มุดไปตัวใสสง่างามมันย่องเลย
แสดงว่าเมือกมีประสิทธิภาพที่ฆ่าเชื้อได้
ฆ่าเชื้อได้เราเรียกว่ามหัศจรรย์ที่สำหรับเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะ Miracle of Mucus เนี่ยใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลใช้เป็นยารักษาโรคกระเพาะด้วย
โอ้
เพราะมันเป็น anti bacterial หรือว่าการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียเอาเมือกเนี่ยมาปั้นเป็นลูกกลอนนะแล้วก็ทำเป็นยารักษาโรค
ค่ะ อ๋อ โอ
คือแผลในกระเพาะแสดงว่าเมือกมันต้องมีสารอะไรดีๆ
้ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนหลังดันไปพบบริโภคหอยทากน่าจะดีกับสุขภาพไอ้คนเลี้ยงหอยทากเนี่ยเจ้าของฟาร์มเจอลูกน้องมาไหนเอามือมาดูหน่อยสิ
ค่ะ
ทำไมมือนายมันเรียบ
อ๋อ
เนียนเหลือเกินอะไรเงี้ยไปรู้ว่าอ้าวพวกนี้ทำอยู่กับหอยจับเมือกอยู่ตลอดเวลา
เมือกก็คือเคลือบมือตลอดเวลานั่นคือจุดเริ่มต้นในระดับโลกเลยใช่ไหมคะที่ที่เขาแบบว่าอุ๊ย
เคลือบมือตลอดเวลา ใช่เขาก็เลยมันถึงมาเป็นเรื่อง
วิจัย
จากโรคกระเพาะมาเป็นเรื่องของความงาม
ค่ะ
หอยทุกตัวเนี่ยมีเมือกทั้งนั้นแหละนะฮะแต่ว่าสารอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างทั้งในเชิงปริมาณและก็คุณภาพการอยู่การกินของเขาก็กินต่างนะเพราะนั้นสารอาหารที่ได้รับแล้วเพื่อจะมาผลิตเป็นเมือกเนี่ยก็ต่างกันแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีเชื้อโรคมากน้อยอะไรเงี้ยนะบางตัวที่อยู่ในที่อันตรายเนี่ยอาจจะมีเมือกที่มีประสิทธิภาพดีๆเยอะจริงๆเมือกมีหลายประเภทนะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
แต่เมือกที่ทำให้ตัวเขาไม่พุไม่พองมีเรื่องสง่างามเนี่ยมันเป็นเมือกที่หลั่งมาจากชั้นที่เราเรียกว่า mantle
ส่วน mantle แตกต่างจากเมือกส่วนอื่นๆยังไงอะคะอาจารย์คะ
เมือกที่เวลาหอยเขาเดินแล้วปล่อยเป็นฟิล์มอยู่ข้างล่าง
อาใช่เราจะเห็นว่าร่องรอยที่เขาเดินไป
อันนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นคาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
ไม่ได้จะไปตบใส่หน้าแล้ว รูขุมขนตัน
อุดตันเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
สิวขึ้นเลยนะฮะ ไม่ใช่เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
แล้วพอไปนั่งสังเกตเรื่อยๆ เวลาหอยเขาอยู่เฉยๆเนี่ยหรือเดินช้าๆเนี่ยเราไปสังเกตได้เลยฮะจะมีเมือกไหลมาจากข้างบนเนี่ยนะแล้วก็ไหลชโลมมาที่ตัวเลย แล้วตัวเขาเนี่ยไปดูสิมันจะเป็นรอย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 ขีดขีดอยู่นะมันถูกสร้างมาเพื่อจะรับเมือกโดยเฉพาะเพราะถ้าเมือกไหลลงมาแล้วไม่มีตัวนี้รับเมือกเนี่ยไหลทิ้งเสียของเลย
พอได้เมือกหอยทากแล้ว เอามาทำอะไรต่อคะอาจารย์คะ
เมือกหอยทากแล้วสกัดเป็นจนทั้งระดับสารนาโนนี่ได้เป็นเซรั่มเลยนะ
โอ้โฮ
ต่อต้านเชื้อราต่อต้านแบคทีเรียอะไรนี่เขาจะมีการ test ในในของพวกนักจุลชีวะเนี่ยแต่ขนาดนี้เนี่ยเราผมพยายามที่จะทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ขยายสเกลไปให้ชาวบ้านเนี่ยดูแลหอยทากแล้วถึงเวลาเราก็ไปสอนวิธีการสกัดให้เขา
อาค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ให้เขาเป็นคนสกัดออกมาแล้วเอาเมือกมาขายเราเราต้องไป certify ก่อนนะ
อ๋อ ก็เรียกว่างานวิจัยไม่ขึ้นหิ้ง แต่งานวิจัยนี้นำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพแบบจับต้องได้
สร้างงานสร้างอาชีพ
มาถึงวันนี้อาจารย์ภูมิใจแค่ไหนคะกับผลงานค่ะ
ก็ภูมิใจนะครับก็ดีใจมากว่าไอ้ทรัพยากรบ้านเราเนี่ยมันมีของดีๆเยอะก็จะนำไปสู่เรื่องของเรียกว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราเอาเรื่องอนุรักษ์เดินนะพอทำหอยทากเราไม่ต้องไปรีดเขาเยอะอย่าไปทำร้ายน้องเขานะทำเสร็จเอานิดนึงแล้วก็ปล่อยเขาเข้าพื้นที่นะเลี้ยงอาหารก็แล้วก็ว่าไปแหละนะฮะอันนั้นเราก็เราก็เรียกว่ามีธรรมาภิบาลอ่ะมันก็ทำให้เกิดในเชิงของการอนุรักษ์แล้วก็เกิดธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมาตอนนี้เราพึ่งพาซึ่งมันต้องมาดูความหลากหลายชีวภาพนะต่างประเทศไม่มีให้ดูแล้ว
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันตอนนี้ชุมชนหลายชุมชนก็เกิดคิดว่าเออถ้าเขามีการท่องเที่ยวในชุมชนทำไงอยากมีการมาสปงสปานวดเนิร์ดอะไรขึ้นมา
ก็ได้ใช้ประโยชน์
ได้ใช้
ค่ะ
นะได้ก็ดูแลผิวพรรณไปด้วยเอาเมือกนี้เข้าไปใช้ได้มาฐานบ้านเราก็พูดกันมาหลายแล้วก็คือฐานเกษตร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เกษตรจะเป็นเกษตรได้มันก็มาจากความหลากหลายนี่แหละพืชสัตว์จุลินทรีย์เนี่ยสามตัวนะฮะทรัพย์ในดินสินในน้ำซึ่งไม่มีใครตีปรัชนีนี้ออกนะจากปู่ย่าตายายที่พูดมาทรัพย์ดินสินในน้ำคือทรัพยากรความหลากหลายชีวภาพนี่เองนะครับ
และตอนนี้มีเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยทากได้รับประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยเยอะแค่ไหนคะ
ชาวบ้านเป็นหลัก
ค่ะ
ร้อยคนอยู่นะระดับที่สองหลังจากชาวบ้านขายมาปุ๊บคนที่มีรายได้อีกคือนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ค่ะ
นักศึกษาลูกชาวบ้านอยู่ดีอะนะแล้วทีนี้พอไปเรื่องรัฐบาลมาช่วยดูแลเรื่องการตลาดเพราะว่าเป้าพวกเราตั้งเป้าที่จะทำอยากทำไงเราจะทำแบรนด์แห่งชาติได้
โอ้โฮ
จากฐานทรัพยากรของเราเนี่ย
ค่ะ สี่สิบ ปีกว่าจะวิจัยได้นะคะกว่าจะค้นพบแล้วก็จดสิทธิบัตรว่าเมือกจากส่วน
นั่นแหละ
mantle หรือว่าส่วนคอนี่คือมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ ใช่งั้นนี้เราก็ต้อง
แล้วไม่ใช่ใครจะสกัดได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับไม่มีใครสกัดได้แต่ว่าเราต้องมีการตลาดมาช่วยเหมือนกันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเรามีลายแทงหมดแล้วนะสิ่งที่ผมภูมิใจเนี่ยนะ
อืม
Wall Street Journal การได้รับเชิญจาก Darwin Initiative ให้รับทุน
ค่ะ
หก ปีเต็มๆ
โอ้โฮ
เรื่องหอยทากเนี่ยนะเราทำงานด้านนี้เราได้รับทุนชาวดาร์วินน่ะน่าภูมิใจไหม
ใช่ค่ะ ภาพรวมของความภาคภูมิใจที่อาจารย์ภาคภูมิใจก็คือการได้สร้างงานสร้างอาชีพ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ได้รางวัลตรงนี้ที่การันตีนะก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อม ตรงนี้นี่คือสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันคือความยั่งยืนไปในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ อืม อืม
เพราะว่าน้องหอยเนี่ยเขาก็จะอยู่ในป่า
อืม
ถ้าเราส่งเสริมให้ชาวบ้านเกษตรกรได้ได้เลี้ยงแล้วก็เก็บเมือกมาให้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย
อืม
มันก็คือเขาต้องอยู่ในป่า แสดงว่าชุมชนนั้นก็ต้องอนุรักษ์ป่า
ใช่
เพราะว่าเป็นที่อยู่ของน้องหอย
เป็นเป็นบ้านของน้องหอยครับ
ค่ะ
แล้วน้องกว่าจะโตมาเป็นเงี้ย น้องก็ช่วยโลกนะ
ค่ะ
ช่วยโลก เพราะว่าน้องเขาก็เก็บอะไรต่ออะไรไว้ในตัวเขาด้วย ไม่ใช่ว่าต้นไม้เก็บคาร์บอนอย่างเดียวนะ แล้วกว่าน้องจะเก็บเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่ข้างล่าง มีพืชอยู่ มีอะไรอยู่นะ
อ๋อ
ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ต้นไม้ พืชสัตว์จุลินทรีย์
ค่ะ
นะ อันนี้มันเห็นชัดเลยว่าโดยตัวระบบเนี่ยนะ แต่ไหนแต่ไรก่อนที่จะเกิดโลกร้อนเนี่ย ระบบมันดีอยู่แล้ว เราไปทำลายเขา
ค่ะ
ป่ามันอุดมสมบูรณ์นะ คาร์บอนไม่มีการปลดปล่อยไม่มี
อืม
ไม่มีการเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปอยู่นะ อุณหภูมิไม่สูงนะ เพราะเขาอยู่กันอย่างสมดุลน่ะ นี่แหละคือเรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพ
ค่ะ
ไม่ใช่ดัชนีคาร์บอน หรือว่าคาร์บอนเครดิต แต่เพียงเดียว ถ้าเรามองลงลึก
อืม
ถ้าจะให้มันทำงานได้เนี่ยนะ ทำให้เกิดประสิทธิภาพได้จริงเนี่ย มันต้องมองทุกองค์รวมนะทั้งองค์รวม
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้กำลังฮือฮาก็คือ biodiversity credit จะได้ราคาดีกว่านะ ถ้าเราใครลงลึกได้ดี แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันดูดซับได้จริง
ค่ะ
มันทำให้เกิด neutral นะคือเกิดความเป็นกลางได้จริงอะไรเงี้ย
อืม
สปีชีส์หรือหกร้อยกว่าสายพันธุ์เนี่ย ทำให้เราบอกได้ว่า เออ ตัวนี้มันสัมพันธ์กันตรงนั้น ตรงนั้นสัมพันธ์กันตรงนี้นะ อะไรเงี้ย ถ้าคำนวณออกมามันก็จะรู้ว่ามันมีการเก็บกักอะไรต่างๆได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
หอยทากในประเทศไทยมีเยอะมากๆ หกร้อยสี่สิบ สายพันธุ์ ตอนนี้ยังคงค้นพบน้องไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไปเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้เรียกว่ารายเดือนเลยก็ว่าได้นะ ก็ล่าสุดเนี่ยเราได้รางวัลระดับโลกเลย
อ๋อ โอ้โห
เนี่ยนะครับ International Mollusk of the Year สองพันยี่สิบสี่
เขียนว่าหอยเรืองแสงไทย
คือ หอยเรืองแสงครับ
เขาเรืองแสง
ตัวอ่อนหิ่งห้อยมันจะมากิน แต่นี้ตัวอ่อนก็จะกระพริบไฟปั๊บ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  เขาเชื่อว่าแสงที่หอยทากทำเนี่ยแป๊บแป๊บจะเลียนแบบหิ่งห้อย
หิ่งห้อยก็เลยไม่มากินหอยทาก
ไม่มากินหอยทากตัวที่เรืองแสง นั่นคือเป็นกระบวนการทางวิวัฒนาการน่ะเพื่อความอยู่รอด
อ๋ อ
ผลของการได้ที่หนึ่งเนี่ยรางวัลนี้ก็คือเอาไปศึกษาจีโนมนะใช้เครื่องมือที่ทันสมัยของของต่างประเทศที่เราก็ติดตามเราก็ติดตามด้วยและข้อมูลของเราเราก็วิจัยเขาด้วย
อ๋อ
แล้วก็นักศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปแลกเปลี่ยนนะ
ค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ไม่หยุดในการที่จะวิจัยกันต่อเนื่องนะคะ จนมาเจอน้องหอยเรืองแสง โอ้โห
ล่าสุดก็ยังมีอีกนะก็
อะอะไรคะ
กล้วยตากได้ยินว่า
กล้วยกล้วยตากกล้วย
ตัวกล้วยตาก
คือคืออะไรคะ
ตัวกล้วยตากคือหอยทากไม่มีเปลือก
อ๋อ
เขาเรียกกล้วยตากลิ้นฟ้า ทากเปลือยหอยทากเปลือยแล้วแต่จะเรียก
อ๋อ ได้ค้นพบได้วิจัยอะไรใหม่ๆ มันคือความสุขในการทำงานมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับไปดูเปลือกข้างๆเขาเนี่ยบางๆนะมันจะมีหัวใจเต้น
ค่ะ อืม
นะแล้วก็มองหอยเนี่ยเขาก็อยากจะบอกว่า ขอไปด้วยนะขอไปต่อนะ อย่าเพิ่งไปเอาเขาไปกินเป็นอาหารอย่าเพิ่งโยนเขาเข้าเตานะ
อืม
นะชีวิตเขามีค่าเห็นไหมเขาทำอะไรมาให้กับโลกเยอะแยะนะ
ค่ะ
มองเขาด้วยอะไรเงี้ยนะ
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่อยู่มาในโลกใบนี้ยาวนานมากๆ ยุคไดโนเสาร์เลยไหมคะ
สองร้อยล้านปีแล้วสองร้อยล้านปีเนี่ย ยังเหมือนเดิมเปลือกเหมือนเดิมมีเมือกมี
ค่ะ ค่ะ
แมนเทิลอะไรเหมือนเดิมแสดงว่าลักษณะนี้ถูกคัดเลือกแล้ว
อ๋อ สมบูรณ์แบบแล้ว
ถูกคัดเลือกแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยในเชิงวิวัฒนาการเนี่ยถ้าไม่ถูกคัดเลือกเนี่ย ก็ สูญพันธุ์ไปเพราะฉะนั้นเราต้องให้ให้เห็นคุณค่าว่าทุกชีวิตมีค่าเท่ากับเรา
อืม
อย่างเงี้ยทำให้เราอยู่แล้วมีความสุข
ทั้งหมดที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ไปนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจได้สุดยอดมากๆ กับบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการที่จะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับหอยทาก จนมาถึงวันนี้ถึงขั้นระดับโลกแล้ว และเป็นหนึ่งเดียวในโลกจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ มาถึงวันนี้อาจารย์ได้มองตัวเองอย่างไรคะว่าสุภาพบุรุษที่ชื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหาให้คำนิยามตัวเองว่าอะไรคะ
ก็มองตัวเองว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นนะฮะ มุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสตอนแรกๆนี่ก็ไม่มีใครมองเห็นว่าไอ้สิ่งเล็กๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรหอยทากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปพบว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญ นะเป็นส่วนที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างงานสร้างอะไรต่างๆที่ได้เล่ากันมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วการโฟกัสเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วก็คือกำลังคิดการใหญ่อยู่นะแต่ต้องถ้าคิดการใหญ่แล้วไม่โฟกัสเล็กๆว่ามันเป็นอะไรเนี่ยนะองค์ประกอบเนี่ยมันไปการใหญ่ไม่ได้
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกื้อกูลกันนะมันอยู่ด้วยกันพึ่งพากันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในวิถีชีวิตของ ความเป็นมนุษย์ของเราครับ
และนี่คือข้อคิดที่เราได้จากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง มอบให้กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราด้วยนะคะ ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ขอมอบกระเช้านี้เป็นการขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ได้ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค นักวิจัยด้านชีววิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้นำหอยทากไทยสู่ระดับโลก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหา